ทุเรียนพร้อมเสิร์ฟมาแล้วครับนี่แกะสวยเนี่ย
กิน น่ากิน
ข้างในจะนิ่มๆผมชอบแบบนี้ นิ่มๆนะ ข้างนอกจะกรอบเดี๋ยวผมจะเคาะดู จะกรอบหน่อยๆขออีกแล้วยังไม่เลิกเคาะ
ขออีกแล้ว <laughs>
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซ้ยแหลกนะครับ วันนี้ผมจะมาปอกทุเรียนนี่ ที่ซื้อมาจากคลิปที่แล้วนี่นะสวยๆอันนี้ลูกนี้กินได้แล้ว ผมเช็คแล้วเนี่ย ผมแกะเช็คดูแล้วนี่โอ้โหนี่นี่เหลืองเลย
สวยมากเลย
เหลืองไหมโฟกัสไหม นี่นะฮะ ก็เป็นการปอกทุเรียนครั้งแรกของ เราเลยนะฮะอุปกรณ์ก็จะมีนี่ นี่เป็นถุงมือ ไมโครเวฟ เราเราไม่มีถุงมือเราก็เลยต้องใช้ถุงมือนี้ประยุกต์ประยุกต์ใส่ได้สบายเลย
ใส่ได้ป่ะ พร้อม
พร้อม
<laughs> ลุย
ลุยลุยได้เลย ปอกทุเรียน
ทำไงก่อน
มีมีหลายวิธีแต่เราจะใช้วิธีเอ่อ เขาบอกให้ตัดตูดเพื่อดูเพื่อดูแนวแนวของมันนะ แต่ผมจะลอง ปาด
หุย
ออกอย่างนี้เลย ลองดูวิธีนี้
เธอ เอาลูกใหญ่ลูกใหญ่นี้ยังกินไม่ได้
ไปเอาเอามาโชว์เฉยๆมาโชว์ประกอบคลิป นี่มุมนี้ นี่แล้วเราจะดูแนวแนวภูมันเลยเราจะ
ชัวร์ยัง อ่ะ
ลองเล่นแนวนี้ดู
อ่ะ อ่ะ ลอง
work หรือเปล่าไม่รู้ถ้าไม่ work เดี๋ยวมีอีกลูกหนึ่ง คลิปนะ ไม่ปอกเหมือนชาวสวนนะครับปอกชาวสวนเขาปอกอย่างนี้แหละ ดูคลิปมาแล้ว ดูมาหลายคลิปแล้วด้วย
เซียน
เตียนเดี๋ยวดูเดี๋ยวก็ดู นะ
หุย หอมนะเนี่ย
อืม
หอมแล้วนะ
หอมแล้วก็มันสุกแล้วนี่
คือจะเธอจะปอกมาทีละอันใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะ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 ลองดู ลองดู
ระวังมือกันนิดหนึ่งนะ
โอ้โห
อืมอร่อย
เดี๋ยวดูก่อน
อร่อย
อ่ะเดี๋ยวดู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 
ได้แล้ว ตึง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ลองดิ
ปาดไส้ออก
แหมเป็นไง เป็นไงล่ะ
นี่
กินเลยนะ
กินเลย
เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะ
สุกแล้วเนี่ย
เออเอาอย่างนั้นแหละแทง เออ
นี่โอ้ย
โอ้ย
ปอกไปกินไปเลย เป็นเป็นทุเรียนภูแรกอันนี้ สุกแล้ว
ไหนดู สีกำลังโอเคไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ก่อนเดี๋ยวเราเอาออกมาอีก
เฮ้ยสวยอ่ะ
สวย อืมอันนี้เราก็เป็นละอ่าต่อ
อ่ะไปต่อ เดี๋ยวเธอหั่นไว้เป็นอย่างนั้นก่อนป่ะเราค่อยมาบีบมันทีเดียวใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ เดี๋ยวแยกแยกภูมันก่อน
อ่ะโอเค
เราเรารู้แนวแล้วเนี่ยก็ตามแนวของมันนี่แหละตามแนว
อ่าอ่าอ่า โอเค เป็นพ่อค้าได้ยัง
พอได้แล้วล่ะ
<laughs> รอไปเลยจ้ะลูกค้า
รอ รอไปก่อนนะ ลูกละชั่วโมง รอไปก่อนคุณลูกค้า นี่
อ่าอ่าแล้วเดี๋ยวค่อยเราค่อยมาแบ่งเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแบ่งเดี๋ยวค่อยมาแบ่ง
อ่า
นี่
อืมอันนี้คือแบ่งเป็นอย่างนี้ก่อน
แบ่งแบ่งก่อนเราแบ่งก่อน
เดี๋ยวค่อยผ่าเป็นพูๆใช่ไหม
ใช่ นี่ นี่เราเราปอกทุเรียนครั้งแรกนะ ต้องออกตัวไว้ก่อนเราอาจจะดูเหมือน มีฝีมือนะ
แต่
แต่เราเพิ่งปอกเป็นครั้งแรก
อืม
ปิ้ง
โอ้โหสวยเลย
โอ้โหสวยสวย สวยมาก
เปลือกหนาไหมหรือเปลือกบาง
เปลือกก็ไม่หนามาก
พอเราแกะออกมาเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ง่ายแล้วใช่ป่ะ
ง่ายแล้วเราเราดูดูแนวเอา
ได้ละ
ได้แล้วเอาแล้วได้แล้ว
ได้อาชีพละได้อาชีพ
นี่ โอ้โห้ดูดิเนี่ยดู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 
โอ ยน่ากินจังเลยน่ากินจังเลยจ้า
หอมมาก หอมมาก
ไหนไปทาบกันหน้าดิผู้ใหญ่ปะ
ต้องอร่อยมากแน่ๆเลย
<laughs> เค็มเค็ม
มันหอมนะ
จริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกเนาะ
ไม่ยากนะไม่ยากไม่ยากถ้า
แต่ถ้าเราดูไม่เป็นมันก็เละอ่ะ
ใช่ใช่ถ้าถ้าถ้าแบ่งแบ่งช่องไม่เป็นเนี่ย ก็เละก็ นี่
อุ้ยสวยเลยอะจ้ะ
ไงอ่ะนี่เดี๋ยวแต่งหน่อยเดี๋ยวแต่งให้มัน สวยหน่อย
อุ้ย
อืม นี่
โอ้ยแล้วภูแบบภูใหญ่ด้วยนะ
ภูใหญ่มากเมื่อกี้มันมันแหว่งไปตรงนี้นี่มันแหว่งไปตรงนี้อันเนี้ยเม็ดเนี้ย
หมดยังอะ อ๋อเหรอ
เมื่อกี้มันอยู่กันอย่างนี้นี่มันแหว่งไปนิดนึง
อ๋ออ่าอ่าโอเค
อ่า
ไปเดี๋ยวไปใส่จานกันจ้ะ
ใส่จานกัน ทุเรียนพร้อมเสิร์ฟมาแล้วครับนี่หมอนทองจันทบุรี
โอ้โห
นี่
แกะกับมืออร่อยแน่นอน
แกะกับมือครับ ได้เหงื่อเลย
น่ากิน
อุ๊ยแกะสวยนะเนี่ย
น่ากิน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 
แกะสวยนะเนี่ย
อ่ะ
อ่า
ลองดูซิว่าอร่อยเปล่า
ถึงเวลาที่เรารอคอยเอาอันนี้ไปก่อน
<laughs>
อันนี้ไปก่อน
อุ้ยอันนี้เด้อ
นี้เลย เนี่ยอันนี้มาอันนี้มาอันนี้
อ่ะลองชิมดูว่า
ลองชิมดู
อ่ะ
โอ้โหเม็ดนิดเดียว
สวยมากสวยงามสวยงาม
โอ้โห กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวผมจะโซ้ยให้ดู
อร่อยปะ
อร่อยมากเลย
หวานไหม
หวาน
กำลังดีไหมกำลัง
กรอบกำลังกิน กรอบนอกนุ่มใน หวานกรอบอืม อืม อ๋อ หา มาอ่ะเดี๋ยวแกะเม็ดให้ เดี๋ยวให้ตากล้องก่อน ตากล้องแบมือขอแล้วเนี่ย
น้ำลายไหล
ตากล้อง <laughs> ตากล้อง
นานเหลือเกิน
อ่ะ
อุ้ยแกะแกะเม็ดน้อย
อันนี้อ่ะอันนี้ชิ้นหนึ่งโชว์โชว์โชว์ให้ท่านผู้ชมดูด้วย
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ
อืม เดี๋ยวไปซื้ออีกเนี่ย
อืมอร่อย
อร่อยเดี๋ยวไปซื้ออีก อืม
อุ้ย
เอา
มันจะดีนะ
อีก ยังจะดีนะ เดี๋ยวดูเฮ้ยเม็ดรีบนะ โอ้ยเม็ดนิดเดียวเองอ่ะทุเรียนร้านเนี้ย
เรียกว่าที่ ที่หลังพวก
เจ้าเนี้ยเม็ดนิดเดียวเองอ่ะ
พวกพวกเองไม่ต้องไปเรียกลูกใหญ่
โอเค
เรียกลูกขนาดเนี้ย เปลือกเปลือกมันจะบาง ลูกใหญ่นั้นอาจจะเปลือกหนา
อร่อย
อื้อหือ
ใช้ได้
อร่อยมาก มันหวาน หอม กรอบมันจะกรอบนะ ข้างในจะนิ่มๆผมชอบแบบนี้ข้างในตรงนี้มันจะนิ่มๆเนี่ยตรงนี้มันจะนิ่มๆนะ นี่ข้างนอกจะกรอบเดี๋ยวผมจะเคาะดู จะกรอบหน่อยๆขออีกแล้วยังไม่เลิกขอ
ขออีกแล้ว <laughs> สรุปแล้วทุเรียนร้านนี้โอเค
โอเคผ่านโลละหนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับ
ถือว่าคุ้มมาก
คุ้มมากปอกเองก็คือ
อร่อยมากด้วย
อ่าจะจะนี่หน่อยเละๆหน่อยเพราะมันเป็นการปอกครั้งแรก ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ลองไป
ปอกกันดู
ปอกปอกกันดูนะฮะก็ทำแบบนี้แหละแล้วแบ่งตาม เดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 บอกอีกทีนึง นี่แหละเราก็ กรีดไปตรงร่องมันนี้แหละ นะฮะเนี่ยเรากรีดไปตรงร่องตรงนี้ แบ่งภูมันออกมาเลย ภูแบ่งออกมาเป็นกลีบมาเลยเนี่ย เรากรีดแล้วเราก็มา ผ่าอย่างนี้เหมือนที่ผมทำเนี่ยแค่นี้แหละก็ปอกได้แล้วล่ะแต่ต้องระวังมีดนิดนึง นะ ถุงมือไม่มีก็เราใช้ก็ใช้เนี่ยถุงมือ
เอาอยู่ไหมเนี่ย
เอาอยู่ไมโครเวฟเอาอยู่ ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมกิน จัดการ
หมดไหม
เกลี้ยงเกลี้ยง โอเคครับ
เบาได้เบา
เจอคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ